เนี่ยไอตัวเล็กไอตัวเล็กมันมาหยอกแม่นี่ มันมาหยอกแม่นี่เอ้ยตื่นมาก็มาหยอกมาน้อยน้อยมันน่ารักไหมเนี่ยโอ้โหมันได้สิบวันแล้วเนี่ย สิบวันแล้วจ้าสิบวันแล้วจ้าเอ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 า เอาเอาเต็มที่เลยเต็มที่เลย เต็มที่เลยอีหนูพาทองชื่อมันพาทองดีกว่ามันดูจะน่ารักอะ เพื่อพาทองดีกว่ามันดูน่าน่ารัก ถือพาทองดีกว่าเนอะลุงเนาะ สะดือยังไม่หลุดเลยอ้ายอยากกระโดดกระเด้งได้สิล่ะ นั่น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 แม่มัน เยอะ โอ้ย ลูกกับพ่อลูกแม่กับพ่อแม่นั่นนั่นนั่น อืมอ่ะ กินให้หมดก่อนสิลูกอ่ะ นี่นี่นี่นั่งกินไม่หมดอ่ะกินเลย กินให้หมดไป กินกับแม่ดูสิเอาเอาเอา เดี๋ยวมือนี้จะออกไปลามทั้งนอก ไปลามทั้งนอกให้เพิ่นกินข้าวโพดซับนิดหน่อย ลูกหน่อยเพิ่นกินน้ำลูก ไปรู้จักกินน้ำแล้ว กินน้ำลูกกินน้ำ จะกินน้ำแล้วเนี่ย ไปตำขูน้ำรวมได้พาทองอ่ะอืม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  ไหนไหนตัวมันไปทางไหนละ ตัวมันไปทางไหนละ มันไม่เป๋จ้าไม่เป๋แม่ลูกอ่อน เป๋แม่ลูกอ่อนเนาะ เป๋แม่ลูกอ่อนเป๋แม่ลูกอ่อน กินให้เกลี้ยงๆก่อนแม่สิพาออกไปลามทางนอกมื้อนี้ มื้อนี้อยู่เผายายสิเลี้ยงงัวก่อนมื้อนี้
ก๋วยเตี๋ยวในตู้เย็นนะบ่
ตัวเล็ก
ก๋วยเตี๋ยวอีกสองอย่างอ่ะอุ่นเอา ก๋วยเตี๋ยวทุกหมู่บ้าน
อ่ะพี่เสร็จยังอ่ะพี่ เจ้าของบ่ไปโรงเรียนบ่
ไปไป
เจ้าของก็เตรียมตัวไว้ติละลูก เก็บยังอะไรเสียไปก็เตรียมไว้
นี่แหละเห็ดเงี้ยเองนี่แหละนี่ทั้งเงี้ยก็มาไว้พอนี่พอหยกขึ้นหยกออกกัน เนี่ย
ก็ยังเสียทั้งเนี่ยเขาก็บอกว่าให้เอาออกไปทิ้งเลยก็บ่เอาไปเอาไปแช่ไว้
นู่นนู่นไปกินเลือกเอา
บอกก็บ่เชื่อหยังจักอย่างไปพอไปได้กับ
ใส่อันไหนก็เอาเอา
เอาไปค้างไว้ยกออกยกเข้ารถมาแล้วรถมาแล้วให้เอาพี่
ของวีพีข้าวเยอะ
ถือไปถือไปมันกินไม่หมดอันไหนกินไม่หมดก็
ไปเลย ไม่เยอะพอใส่ ใส่เยอะเฉย
ไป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 ขึ้นรถลูกไอ้อาพี่ระวังหมาสิขึ้นเอาเขาลูกได้นั่น
ๆมวยกินนะ
หมาเสียกินไหนนั่นหมาแย่งมากั้นได้นั่น หลานจะไปโรงเรียน พี่ยังไม่เสร็จป่ะพี่ พี่พี่นี่ว่าเสร็จสาแล้วพี่เสร็จสาก็น้องเฮ็ดด้น หมาก็วิ่งตามไปโรงเรียนแล้วหมาพี่ภูผานี่ เอ้ย ขึ้นไปในลึกๆหน่อยลูกจะได้นั่งกินข้าวสบายหน่อย กินให้หมดเด้อข้าวน่ะ อืม นั่นบอกกินเนี่ยมาเลียลูกแล้วกินยังไม่หมดเลยเนี่ยกินยังไม่หมดเลยเนี่ยเนี่ยมามามาเอ้ย ตัวเล็กไอ้ตัวเล็ก ตัวเล็กเล็กตัวเล็กเล็ก อืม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  ไม่หยอกคุณย่าโอ้หนทางทั้งหมดก็บ่ไปมาทางนี้เป็นหยังนี่นี่นี่ อืม กินหมดไหมล่ะข้าวกินให้หมดด้วยลูกเด้อจะได้มีพลัง จะได้แข็งแรง อืม นี่ไงกินไม่กินให้หมดที่ละลูกเอาเอาเอา โอ้บ่กินกับสร้างไว้นี่มา น้ำก็บ่กินเมื่อคืนก็บ่ได้ให้น้ำกินเมื่อคืน น้ำบ่กินว่าจะเอาไปทางนอกสิเอาไปทุ่งนามื้อนี้ ออกไปทุ่งนานะจ๊ะวันนี้นะ ส่ำนี้ก่อนเด้อ เอฟ ซี เด้อค่ะเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ย่ามาภูผาด้วยจ้าสวัสดีจ้า